ตัวนี้เก้า ข้อเท่าไหร่วะ
995
ข้อ95
รอดลงมาผมจะซื้อนี่ตัวนี้แพงกว่าเพื่อนนะเนี่ย
ให้เท่าไหร่
ไม่เขา85
85แต่ก็ห้อง95มันห่างกันอยู่500ครับนี่ตัวเมียด้วยเนาะ น่าจะได้อยู่แต่พอ ทีมงานจากนครปฐมบ่ เพชรบุรีครับ85ตัวนี้เนี่ย
87เต็มที่แล้ว
ทรงนี้ครับ ดากมาจากจอยเนาะ ไม่ใช่เลยเฮ้ย ช่วงนี้ ได้แล้วหัวหน้ามันก็ยังมุนเป็นผู้หนุ่มไฟเหมือนกันเหรอ นี่เด้ตัวนี้ ไม่นั่งไรไปไหนหรอพี่
15,000ครับ
เออพี่น้องตั้งบ้านถามมึงว่า15,000เด้อไม่นั่งหน่อยเอาพอตัวแรกแหกมันเลย เพื่อนไหนผมหาตัวละ12,000ถึง15,000พอตัวนี้ครับแต่มันสี กระเปลือกเนาะ เครื่องอมเด้อพี่น้องสูง1.40 ม นี่ตัวแรกแหกม้าเลยพอเลยพี่น้องหัวสนามมาต้นเขาได้พี่น้องก็อยู่หัวสนามก่อน15,000เด้อพี่น้องต่อกันได้อยู่กันหน่อยเนาะ เบิ่งสวยตัวนี้ครับ15,000ว้าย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 พักแล้ว <laughs> โอ้ย15,000มีตัวเดียวเนาะมีเนาะ
ได้ครับ
มีเบอร์ปะ
061
เอาไหมเบิ้ง
061
061
914
914
3880
3870 15,000 เฮ้ยเอาไหมเอาไหม
80ครับ 3880
เอาไหมแล้วผิดเบอร์
061
061
914
914
3880
3880คู่นี้เลย ของเพิ่นฝากไว้นี่
14,500ครับ
14,500สองตัวเนาะ เอาตัวนี้ แม่ลูกลูกผูได้ตัวนี้อุ้ย โอ้ยโอ้ยขี้หมูกงัวเต็ม 14,500ตัวนี้แม่ลูกลูกลูกผู ลูกผูครับเอา
คุยยังไงล่ะ
โอ้ย ว่าจากไหนแล้ววะเนี่ย
คนก็มา ลงมาตลอดคนขายเนื้อก็ขายก็อ้อมคนเอาไปขายตัวนี่
ที่เป็นเนื้อ
แบบตัวนี่ก็ ขายเหมือนกัน
ตอนอยู่ เพิ่นต่อผมก็จะบ่ต้องไปวนเพิ่น บาดสัตว์นมแม่อยู่เนาะ
เออครับ
ใหญ่เป็นบ่าวว่าใหญ่เป็นสาวยังสัตว์นมแม่อยู่เลยเท่าใดล่ะอ้าย
27,500แม่ลูก
27,500
ฮะ ลูกมันบ่6,500แม่ลูกเอา33มันท้อง4 เดือนนะเด้น่ะ
275
ท้อง4 เดือน เอา 2,500แม่ก็รอด3,500เด้อเอา2,500มองใครโอ้
275ครับ โอ้นมเพิ่นดีเด้อพี่น้องเด้อ ลูกเพิ่นก็งามอยู่เนาะสีเม็ดข้าวเปลือกเด้อตัวนี้เดี๋ยวเบิ่งข้างหลังก่อน เครื่องอมครับพี่น้องเครื่องอมเด้อตอนนั้น เครื่องอมเครื่องอม275ได้เนาะ เครื่องอม
33,000
ตัวใดตัวนี้บ่แม่ลูกบ่
ครับนี่ครับแม่ลูกเพื่อนลูกแม่
นี่แม่บ่
ครับ
แม่อีเปื้อน
ครับแม่ท้อง4 เดือน
แม่ม่าน4 เดือนบ่โอ้
ครับ นั่นแหละ
เท่าใดเท่าใดเท่าใด
33,500
33,000นะจุงไปแล้วผมพี่น้องครับอุ้ยเบิ่งยากแฮงเนาะเบิ่งนี่เนาะ
ครับลูกแม่ ครับแม่นั่นเป็นลูกลูกตัวนี้เป็นลูกเพิ่น
ใส่
นี่อีนี่อีนี่
อีนี่เป็นลูก
ลูกอีนั่น
อีใหญ่เนาะ
แล้วแต่ลูกแม่ทั้งคู่แม่กับพ่อ
เออตัวนี้เอามักตัวนี้วะ
ครับ
ตัวนั้นกับเบิ่งเอาพี่น้องไปเบิ่งเทียบเอาเด้อมันถ่ายบ่ได้ปานใด เอาเบอร์มาได้มาเบอร์มาก่อนเร็ว
095
095
643
643
5922
5922โทรมาหานี่มักตัวนี้พี่น้องมันถ่ายคือสะดวกตัวนี้เพราะมัน
สดครับ
สดดีตัวนี้
ลูกแรกเพิ่น
ลูกตัวเดียวพร้อมนะ ลูกแล้วงามดีเนาะมันยาวดีเนาะเครื่องอมหน่อยนึงครับ ไปใส่ตอนเฮามาทีนี้
20,000อันนี้ก็บ้ามึง
ปึ๊บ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 
ลูกพี่
จูงกันหน่อย
500ลูกพี่300เอาวัวเรา
มียังอีก300
ขายลูกพี่ เออ เนี่ย
ขายมันเท่าไหร่
ว่าให้20,000มันบ่เอาอ่ะ บ่เอามันบ่เอาอ่ะ
อย่างนี้เลยบ่
มันบ่เอา
ตัวนี้20,000ว่าซั่น แม่นบ่ <coughs> โอ้ยมีแต่งัวเนื้อบักใหญ่เลยพี่น้องครับ สีดำตัวนี้เอียงวะเนี่ย สีดำตัวนี้งามดีเว้ย ส่วนนี้ส่วนมากจะเป็นงัวเนื้อเด้อพี่น้อง บักใหญ่ลายไปเลยตัวนี้อ้วนทั้งหลายนะ ขายแล้วบ่ตัวนี้
ยังครับ
ลายไปไหนตัวนี้นี่ตีเป็นเนื้อเนาะนี่เนาะ มันไหนตัวใด
34,000
34,000
ครับผม
ต้นดำของตัวบ่บ่แม่น ตัวนี้34,000เนาะโอ้ เบียดไปไหนลายไปไหน
ได้30,000
<laughs> อย่าเฝ้าขายตอนนี้เอาไปก่อน ตัวดำลายไปไหนของตัวบ่บ่ ห้องไป34,000เบียดไปไหนซะ ไปไหนหลอด3อย่างเต็มตลาดเลยพี่น้องครับ เก็บไปก่อนเถอะอย่าเฝ้าขายเอาเดือดร้อนนะ โอ้ยหมูนี่หมุนมาแห้งอะหมูนี่วะ ตัวบักซัมพ่น แล้วล่ะง่วง ง่วงงามพังคู่เบนจักโตมานี่คือยังมวนโลกๆแล้ววะมัน
22,000แค่40,000ก็พ่อขาดอยู่ที่ซ้ำน่ะเนาะ22,000ขาดพันกว่าบาท
ใช้ตัวใดพอตัวนี้วะ
ก็พ่อขาด
บ่ฮู้ครับ
<laughs> พี่น้องมันคืองัวเนื้อเลยพี่น้อง เป็นงัวเลี้ยงงัวเนื้อเพราะว่างัว งามยังบ่เห็นเลยครับฝนมันตกน้ำเขาบ่ออก เบิ่งไปเบิ่งฟังพี่กันเด้อ โอ้แยกบ่เอาสาวน้อย สาวน้อยทีมงานเครื่องในครับพี่น้องเอาสาวน้อยสูงเมตร30ไปปลาย โอ้ มาตอนเช้าที่น้อยเนาะมาบางเช้าบ่ เกิดมาบางเช้าเนาะเพราะว่าฝนมันหยุดก็เริ่มมากันนะ
จ้า
ผมเบิ่งแต่ว่าแล้วมันตกแห้งเลยบ่อยาก มาสองโตแม่บ่แม่นแม่ลูกเด้พี่น้อง ตัวนี้ม่านบ่
บ่จ้าบ่
แม่ใหญ่แม่โค้งเนาะตีเป็นโค้งไปแล้วตัวนี้ เอาไม่สาวหน่อยเท่าไหร่
แม่สาวน้อย
ห้องไว้
15,000จ้ะ
นี่พี่น้องตัวที่สองอ่ะเด้อ นี่ถ้าให้ผมทายงัวตัวละ15,000 ตัวนี้
หนังหนาๆแดงเข้ม
หนังหนา นี่15,000พี่น้องครับ พอละพอตัวที่สองละ มื้อนี้งัวงามบ่ออกได้พี่น้องเพราะว่ามันติดเรื่องไอ้ขี้ต้มแล้วที่นี่เขาบ่ออกมามันซ้ำอันนี้ทีมงานเครื่องในเพิ่นเอาออกมาอยู่มื้อนี้ เอามาเท่านี้บ่
ค่ะ
ตัวนี้สูงเมตร40พุ่นเด้พี่น้องตัวนี้ ให้ผมทายหมื่นต้นแม่สาวนี่เอาตัวนี้เด้อพี่น้องเดี๋ยวสิลงให้เลย15,000ตัวนี้ครับ พอดีเลยครับ โอ้ทายลงลึกบ่ได้ ขี้ <laughs> ต้ม
จม
เดี๋ยวมาได้มันสิออกอากาศบ่ได้ เขามองเป็น ขยะแขยงเลยเด้นี่ AI มันบ่คือครับมันบอกมันบื้อหัวไอ้ขี้ต้มหัวแต่ว่ามันเป็น ต้องทายกันประมาณนี้ เดี๋ยวไปกับสีเหลืองอีกตัวนี้ล่ะแม่โค้งใหญ่นะ
21,000จ้ะ
21,000ทีมงานจะแต๋วจากเครื่องในเอา มักตัวหน่อยน่ะแล้วตัวหน่อยที่มันอุ้ย จมอีกโคตรไปงัวเลี้ยง21,000กับ15,000มาใส่เลยผม
0 8 2
เบอร์ 082
059
059
459
เอาใหม่082
082
ครับ
459 7564
ครับ 082 459
7564
7564ตัวนี้พี่น้อง15,000เด้อตอนนั้น22,000สวยๆเลยครับตัวนี้ หนาๆลึกๆแดง โอ้ยยอดแสงเลย ฮึบฮึบฮึบ โอ้มันนี่ไปยากเนาะนี่เดี๋ยวผมเอาบูทมาวันนี้ เอาให้มาเรื่อยเดี๋ยวไปเลยก่อน นี่พอตัวนี้เลย สวยๆ โอ้หลังเป็นกระด้านเลยเนาะกกหางบักดีหนึ่งพี่น้องครับ สมเรียบร้อยแล้วบ่นี่
26 มื้อ
สมได้ รอบหนึงเนาะ
เออรอบนึง
ได้รอบหนึงพอดีพี่น้องรอบหนึงมี20 22 มื้อเนาะ ขนาด22 มื้อ เป็นลูกบักใดล่ะสายพันธุ์เพิ่นนี่แหม
ก็ไม่รู้คนไหนวุ้นนี่
ลูกบักใดบ่ฮู้เนาะ
เคเอฟหรือไหนวุ้นนี่
เอาบ่ฮู้ครับก็เบิ่งอยู่มันงามอยู่พี่น้องตัวนี้ ผสมได้26มื้อหนึ่งรอบหลังเป็นกระดานสูงเมตร40กว่าๆพุ่นได้นี่45ได้อยู่เนาะ สูงๆห้องไป20,000เนาะ
20,000
น้ำล่างบ่ขาดเลยบู๊ยยาวแต่ต่างข้อจนหอดซื้อบื้อเลยเนาะ เออเอานี่ง่วงสิเลี้ยงดูเก่งพี่น้องครับ นี่ดูหน้าตาแล้วพี่น้องครับ ง่วงนี่ประมาณ2 ปีกว่าจังผสมได้ โอ้ยหนอกแล้วก็ดีครับพี่น้องครับ เล็บแข้งเล็บขาเอาทายลงลึกกว่านี้ว่าได้ครับถือขี้ต้มอีกเดี๋ยวออกมาได้อีก บดหน่อยๆเนาะหูดำหน่อยนึงแต่ว่าขาบ่ได้เครื่องดำปะ
เครื่องดำเครื่องดำ
เครื่องดำ20,000เด้อ20,000 20,000สมเรียบร้อยสม26 มื้อ สมบักได้ไหมไหนในหลอดเพิ่นน่ะ เนี่ยเออบกลางเลยกลางเลยผมจับโทรศัพท์อยู่ กลางมึงนะกลางไว้เลย ให้เบิ่งสิดอกบัก
เบิ่ง
ฟังคุณฟังคุณ ฟังพี่ บักทองแดงครับทองแดงทองแดงอ้าวพ่อแล้วพ่อหูละหูละ ทองแดงเด้อบักทองแดง ไปหาเองบักทองแดงพี่น้อง <laughs> บักทองแดงคือหยังเนี่ย20,000 20,000ห้องไป20,000หลอดหนึ่งไหลไปไหนล่ะน้ำเชื่อมันน่ะ
ฮะ
หลอดหนึ่งไหลไปได้
ไปอ่ะ
น้ำเชื่อมันไหลไปหลอดหนึ่ง
1500
1,500เลยบ่โอ้ มา ใส่เบอร์ผมมาที่นี่พ่อ
06
06
501
501
66
66
959
959 20,000ต่อกันเอา โทรมาเบอร์เมื่อกี้เด้อพี่น้อง
ต่อได้ต่อได้ต่อได้ครับ
ต่อได้พี่น้องเด้อ การจัดส่งนี่เดี๋ยวเพิ่นสิคุยกันเองอย่างรายละเอียดจัดส่ง บ่ได้ส่งฟรีหรอกเนาะคุยเอาเนาะ
ครับผมไม่ได้ส่งพี่หรอกครับ
บ่ได้ส่งฟรีเพราะว่ามันราคานี้มันราคาส่งฟรีไปดอกเนาะ เออราคาพ่อให้พี่น้องแบ่งปันให้พี่น้องไปเลี้ยงซื้อดอกตัวนี้ งามอยู่พี่น้องตัวนี้ครับงัวหน่อยตัวนี้ ปะบ่มีตำหนิเลยเนาะ อุ้ยผู้ใดบ่ซื้องัวตัวนี้ไป พลาดหวังเด้อพี่น้องเด้อผมสิบอกให้เลย เดี๋ยวสิลงทางเฟซให้มันเร็วกว่า โอ้ราคา20,000สมัยก่อนตัวนี้มาว่า30,000โพบ่ได้เนาะ
30,000
โอ้นี่ผสมไม่พร้อมราคาเท่านี้ถือว่าพ่อไปเลี้ยงพี่น้องครับผม